ผมคิดว่าทุกคนคงเบื่อไหมครับ ที่เล่นแล้วลื่นนะครับผมลื่นหัวแตกนะคอมแรงๆนะครับผมผมว่าทุกคนน่าจะเบื่อ เอฟ พี เอส วิ่งเป็นร้อยสูงๆนะครับผมนะฮะเบื่อแหละเนาะทุกคนน่าจะเบื่อแหละใช่ปะ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ผมอยากทำคลิปเอาชีวิตรอดใน Minecraft หนึ่งวันในเกม Minecraft โดยใช้แค่ สิบ เอฟ พี เอส ครับผมนะครับ ว่าเราจะรอดกันหรือเปล่านะฮะก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะฮะและใต้คลิปใต้ลิงก์คลิปผมก็จะมีเอ่อ Discord ด้วยนะครับผมแล้วก็ TikTok ด้วยครับผมนะสามารถไปติดตามได้ด้วยนะครับผมไปเริ่มดูคลิปกันได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเอาล่ะวันนี้เรามาเอาชีวิตรอดด้วยการ ใช้แค่ สิบ เอฟ พี เอส ครับดูนะครับเห็นปะเนี่ย สิบ เอฟ พี เอส จริงๆครับผม นะฮะเนี่ย เก้า เอฟ พี เอส โอ้โห เอาชีวิตรอดหนึ่งวัน ได้ไหมครับด้วย สิบ เอฟ พี เอส ครับผมโอเคเราเริ่มตัดไม้ดีกว่าเพื่อการไม่ให้เสียเวลานะครับ คลิปนี้อาจจะดูแหลกๆหน่อยนะครับผม <laughs> โอเคตัดไม้โอ้โห มันแบบหน่วงมากทุกคนโอเคครับอย่างน้อยเราก็พอเล่นได้นิดหนึ่งครับ สิบ เอฟ พี เอส อ่า แล้วได้มามาสิบเอ็ดไม้แล้วสิบเอ็ดบล็อกแล้วครับผมโอเคเรา craft โต๊ะ craft เลยนะ ต้องสร้างบ้านด้วยนะเออเดี๋ยวมีซอมบี้มาบุกแล้วก็ตุ้มตามเราตายห่าพอดีนะโอเคเออได้ละแล้วก็นี้โอ้จัดจัดพื้นที่ด้วยมาดูดีหน่อยแล้วกันแล้วก็ทำ pickaxe ครับผมเพื่อที่ไว้ขุดหินครับโอเคอ่าวันนี้แล้วขุดตัว craft ไปด้วยครับพี่เกียรติ craft ใหม่โอ้โหโคตรแหลก <laughs> เอาละโอ้ นี่มันเอ้ยนั่นมันแม่น้ำทุกคนงั้นเราเอ้ยมีบัวด้วยเอ้ยเอ้ยผมวิ่งเยอะไปหน่อยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ได้หิวตายแน่เลย <laughs> โอเคครับ โดยปกติแล้วเล่นไปครับผมก็แหลกพอก็แหลกอยู่ทุกวันแล้วพอมาเล่นให้มันแหลกอีกก็แหลกกว่าเดิมอีก <laughs> อะไรวันนี้อ่ะเอิ่ม โอเคคิดว่าจะมีเอ่อ gravel เยอะกว่านี้โอเคแค่นี้ก็พอ อุ้ยเราได้หินมาแล้วครับ โอเค ทำ pickaxe เลยส่วน pickaxe ไม้ก็ทิ้งไปครับไม่มีประโยชน์ฮะไม่มีประโยชน์ละเฮ้ยทำทำดาบด้วยดีกว่าครับเผื่อมี creeper ซอมบี้มาอ่าโอเค หูยเจอถ่านแล้วทุกคน ว้าวชีวิตเราน่าจะรอดแน่เลยเจอถ่านละ โอ้แหลกมากทุกคน นะครับ เอาละ อึ๊บอึ๊บโอ้โห ลำบากในการอึ๊บอึ๊บโอเค โอ้มืดนะครับมืดมองไม่เห็นนะ อ่า มาแววนี่ไง อุ้ยเสียงบัวเสียงบัวมีเสียงบัวด้วย เอ้ยถ่านหมดทุกที เปิดอีกเลยการขุดถ่านเนี่ยเฮ้ย โอเคครับ ตกไปล่างกัน เผื่อมีเหล็กครับโอเคตามนั้นแหละเผื่อมันมีเหล็กแล้วกันนะเออ เดี๋ยวไว้ต้องสร้างบ้านก่อนดีกว่าเออสร้างบ้านก่อนดีกว่าคุณผู้ชม นะครับ ไม่งั้นเราไม่รอดแน่ นะครับ เอ่อ ไม้เหรอโอเคเนี่ย ทำสติ๊กครับผม แล้วก็ทำขวานครับ โอ้ยมีเสียงบัวด้วยทุกคนสงสัยอยากให้เราฆ่ามันแน่ๆเลย แบบฆ่าฉันเถอะ แหมไม่ต้องเรียกร้องครับฆ่าให้ตายแน่นอน เอ้ยเออ เฮ้ยเฮ้ยรอก่อนหรือไปวันแหลกหรือมันตียากโอเค เป็นไงเป็นไงอีกตัวหนึ่งทุกคน วิ่งเลยวิ่งเลยอืมอึ๊บอึ๊บอ้าวไม่โดนอืมอือ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอือโอเค คนแหลกโอ้โหแหลกชิบหาย เอาล่ะ ตรงไหนบ้างตรงไหนนะที่เราจะสร้างบ้านโอเคเราไม่มีแกะเอ้ยใช่เราต้องหาแกะก่อนทุกคนอย่างแรก ไม่งั้นเราไม่รอดแน่ นะครับ เออ เฮ้ยผมเจอแกะทุกคนนี่ไง ไม่เอาดีกว่าครับหนึ่งร้อยปกตินี่แหละไอ้เหี้ยสิบหนึ่งวันแต่หาไม่ได้เจอน่าจะไม่รอดครับผม ยอมรับเลยว่าไม่รอดแน่ โอเค เรามีขนแกะอยู่สองอันครับอุ้ยเราเจอแกะครบแล้วแต่ว่าคลิปนี้จบอีกภายในไม่ช้าแน่ๆเลย <laughs> นะครับเฮ้ยเจอ โอ้โห ทุกคนครับมีเสียงรถโคตรดังไม่รู้จะขับเสียงดังอะไรขนาดนั้นโอเคเฮ้ยหมู่บ้าน อี วี ซี ครับทุกคน อุ้ยเราโชคดีมากเลยครับรอบนี้ แต่ความแหลกของผมนี่มันยังไงกันถ้าผมไปเจอ เอ วี ซี ผมจะแหลกกว่าเดิมไหมเนี่ย โอ้โห อย่างนั้นไปดูกันฮะว่า เอ วี ซี นี้มีของแอปเปิลหรือเปล่า <laughs> อ่า สวัสดี ความแหลกที่มันอะไรกัน ขอ save ที่นี่แล้วกันนะฮะ ขอ save บ้านนี้เลยโอเคฮะ ของกินครับ กินเลยฮะบ้านนี้ โอ้นั่นมันอะไรวะนั่นน่ะ ทำไม เอ วี ซี ไปรวมตัวตรงนั้นน่ะ อยู่นะมันประชุมกันเหรอ
อ้าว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 มีคนมาไม่เอาแล้ว มีคนมาบ้านเราแล้วไม่นี่เป็นใครเนี่ยเอ้ยมันแต่งตัวแปลกมากเลยไอ้หัวเขียวนี่มันคือใครโอ้นี่เป็น skin ใหม่ของผมนั่นเองอ้าว
<laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคครับเราเอาข้าวไปด้วยดีกว่า เพื่อทำอาหารกินนะครับผมความแหลกนี่มันทำให้ผมทรมานยิ่งนัก ตาผมมันปวดแล้วฮะเริ่มแล้วเริ่มปวดตาแล้วเพราะความแหลกนี่มันอะไรกัน โอ้เราเจอเอเบลล่อครับทุกคน แอปเปิลด้วย นะครับ เออมีประโยชน์ครับ โอ้เริ่มมืดแล้วอะแต่เราไม่มีชุดเกราะเหล็กเลยแล้วก็เราก็ไม่รู้จะทำไงครับจะยอมแพ้ดีไหม เฮ้ยตอนมีมันจะมีถ้ำครับชมเราไปดูกันดีกว่าครับ ขอเจอเหล็กนะ เอาเชือกเกาะชุดหนึ่งก็อย่างดีครับ เออ ทำเสื้อเกราะให้ครบ ก็ดีนะ ถ้าไม่ตายก่อนนะครับ โอ้โหมืดแล้วทุกคน โอ้แล้วเราต้องสู้กับซอมบี้อีกใช่ครับ เอางี้ดีกว่าครับ เราต้องสู้ซอมบี้อีกต้องสู้ซอมบี้อีกประมาณเอางี้ดีกว่าถ้าเราเอ่องั้นเราก็ฆ่าซอมบี้ครบ ห้าตัวไหมทุกคนแล้วก็ค่อยกลับไปนอนที่บ้านแล้วตื่นมาพรุ่งนี้เช้าได้คือครบซีรีส์นี้อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลก อุ้ยตียากทุกคนดูดิ อุ้ยอุ้ยถ้าเราตายได้กลับจบเป็นกันฮะ อุ้ยโอ้โหแหลกจริงครับ อุ้ยมี skeleton ด้วยฮะเราไปยุ่งกับมันดีกว่าครับเราตีซอมบี้อย่างเดียวฮะ นี่ฮะตัวหนึ่ง มาดี มาดีเราได้แล้วหนึ่งตัวแล้วครับเหลือเหลืออีกอ่า สามตัวครับอุ้ยโคตรง่ายนะก็ง่ายอยู่นะทุกคน <laughs> มานี่เลยความแหลกขนาดแหลกแล้วผมยังเล่นได้ขนาดนี้ผมโหดมากครับผม ผมเชี่ยวชาญนะฮะมั้ง เหลืออีกสามตัวทุกคนอุ้ยอืมอืมอุ้ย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 แหลกแหลกเกินไปแล้วเราก็ตัวแมงมุมไล่ฆ่าด้วย โอ้โอ้พระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย <laughs> อุ้ย skeleton เยอะเลยนะทุกคนเราโดนเราโดนรุมล้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราโดนรุมล้อมแล้ว โอเคครับได้เวลาบู๊กับ ในการกิน เนื้อก่อนครับอุ้ยสามตัวมาพอดีเลย อุ้ยเออ ครับสิบ เอฟ พี เอส ต่อสู้ซอมบี้อีกสามตัวแบบแหลกๆอุ้ย อุ้ยเราจะฉลาดแล้วนี่ไง ขั้นหนึ่งตัวแล้วครับสองตัวสามตัวสี่อู้เรียบร้อยครับทุกคนห้าตัวแล้ว อ่ะผมแถมการสู้ skeleton แล้วกันนะทุกคน อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมสู้ไม่ไหวว่ะทุกคนตายแน่โอเคอันนี้คือบ้านของเรานะงั้นเฮ้ยเฮ้ยออกไปห้าวห้าออกไปเลยฉันนอนเอง <laughs> อุ้ยไปเหยียบหน้าผมทุกคน นี่ครับ เอาล่ะ แล้ววันนี้ เราก็จบไปที่เรียบร้อยเลยครับสิบ เอฟ พี เอส เอาชีวิตรอดนะครับผม นะฮะพร้อมกับลูกธนูที่ปักที่แขนผมหนึ่งอันครับผมเนี่ย <laughs> นี่ครับผม อะไรอ่ะ เอาล่ะผู้ชมครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีนะครับใครแนะนำคอนเทนต์ให้ผมได้ก็ แนะนำใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผมไม่เอาหนึ่งร้อยวันนะครับผม ถ้าหนึ่งร้อยเฟกได้อยู่ครับ <laughs> บ๊ายบายครับจุ๊บๆเมื่อ